คนถัดไป เรามีผู้ชายมา2คนแล้วครับเราเปลี่ยนเวกันบ้างเปลี่ยนแนวบ้างเป็นน้องผู้หญิงของผมนะครับเป็นน้องสาวสุดที่รักเลยคนนี้ผมอยากจะ ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องผมด้วยเพราะน้องผมเนี่ยท่องเนื้ออยู่ข้างหลังนะฮะ <laughs> ทุกคนนักร้องทุกคนเจอปัญหานี้กันหมดนะครับเพราะว่าเราท่องเนื้อเพลงมันเยอะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องผมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องมัทรี นิวคันทรี
สวัสดีค่ะ อ้าวไม่คุยกันก่อนเหรอ
เอาร้องก่อนเลย
อ๋อร้องเลยโอเค
แค่
ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงและถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอไม่ว่านานเท่าไรใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เรากลับมาพบกัน บอกมือได้นะคะมา ตั้งแต่วันนั้นที่เธอและฉันต้องไกลห่างกันไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเธอ ฉันยังรักเธอเสมอ ไม่รู้เธอได้ยินไหม ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงและถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอไม่ว่านานเท่าไรใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เรากลับมาพบกันถ้าหากว่าเธอฟังอยู่บอกในเธอเป็นเช่นไร และถ้าเธอฟังอยู่เธอคิดถึงกันบ้างไหมเธอรู้บ้างหรือเปล่าใจฉันต้องทนเหงาขนาดไหน ก็ได้แต่หวังในใจว่าเธอฟังอยู่ อยากกอดแค่ไหนก็คงทำได้แค่ในความคิดไม่มีสิทธิ์เจอเพราะเธออยู่แสนไกล ฉันได้แค่ดูข้อความ และรูปที่เคยเก็บไว้ ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงและถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอไม่ว่านานเท่าไรใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เรากลับมาพบกันและหากว่าเธอฟังอยู่บอกในเธอเป็นเช่นไร และถ้าเธอฟังอยู่ เธอคิดถึงกันบ้างไหมเธอรู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันต้องทนเหงาขนาดไหน ก็ได้แต่หวังในใจว่าเธอฟังอยู่ ขอเสียงให้ภูมิหน่อยค่ะ
ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงและถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอ
ไม่ว่านานเท่าไรใจฉันยังเฝ้าคอยสักวัน เรากลับมาพบกันถ้าหากว่าเธอฟังอยู่บอกหน่อยเธอเป็นเช่นไร และถ้าเธอฟังอยู่เธอคิดถึงกันบ้างไหมเธอรู้บ้างหรือเปล่าใจฉันต้องทนเหงาขนาดไหน ก็ได้แต่หวังในใจว่าเธอฟังอยู่ No no เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันต้องทนเหงาแทบขาดใจ ก็ได้แต่หวังในใจว่าเธอฟังอยู่
โอ้โห นี่คือท่าขอบคุณของคุณนะครับเนี่ย
ค่ะขอบคุณเป็นแบบว่ามันเป็นแบบ fierce ไง
เสียงไม่เหมือนร้องเมื่อกี้เลย
เฮ้ยคือเรามีหลาย character
อ๋อ
คือเมื่อกี้เพลงมันแบบเพลงรักๆไงใช่คือเราก็ต้องแบบว่าเอ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ แบบอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ถ้าหากว่าเธอ
ฟังอยู่
เอางี้เมื่อกี้ก่อนเริ่มเพลงยังไม่ได้พูด
อ่ะ
คุณมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
เอางี้ รู้สึกยังไงที่ได้มางานวันเกิดผม
วันเกิด ก็เกิดไปแล้วนี่ ล้อเล่น
ก็ถูก
ก็อยากจะบอกว่าแบบว่าพี่ภูมิเป็นพี่ <laughs>
เดี๋ยวตกเวที
พี่ภูมิเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆ จริงจริงๆคืออายุต่างกันแต่ว่าแบบว่าคุยกันเหมือนเพื่อน
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกจั๊กจี้นิดนึงแต่คำว่าพี่ภูมิ
พี่ภูมิ
<laughs> ครับผม
ใช่พี่ภูมิเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆแล้วก็แบบว่าคอยดูแลน้องตลอดก็ไม่มีอะไรจะบอกหรอกวันเกิดปีนี้คือแกปังอยู่แล้วขอให้แกปังๆยิ่งๆขึ้นไปมีงานมีละครอะไรอย่างเงี้ย แบ่งบ้าง <laughs> ล้อเล่น
แต่คุณก็ใกล้จะมีแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยบ้าเหรอ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปชื่อเพลงว่าแต่ตึงภูมิเต้นได้หรือยัง
แขนจะไม่ตึงขาจะไม่ตึงหัวจะไม่ตึงหูจะไม่ตึง
ถูก
แต่
ตึง
แต่สักอย่างจริงๆคุณ
เดี๋ยวไปฟังได้ใน YouTube
เหมือนคุณพาดูโอมาด้วยนี่
ใช่ฉันหนูพาดูโอมาด้วยนะคะ คือมีสองคนนะมีกิ๊กกับมัสซีอยู่ทางด้านนู้นนะคะดูโอคนสวย ของหนู
สุดยอดมากๆจริงๆตอนแรกพี่กิ๊กเนี่ยก็จะขึ้นมาลองด้วยแต่ว่าพี่กิ๊กเขาตอนแรกไม่ว่าง
ตอนแรกไม่ว่างก็เลยส่งไปทันนะคะ
สรุปว่างเฉยนะครับ ก็เลยมายืนสวยอยู่ตรงนู้น
มายืนสวยอยู่ตรงนู้น
ใช่ขอเสียงปรบมือให้กับมัสซีอีกหนึ่งรอบครับ